Wie schmeckt der denn?
อร่อยอร่อย
อร่อย อร่อย อุ้ย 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 เหลืองอะไรกันอีกแล้วคะเนี่ย อุ้ย เหลือง เหลือง แบบนี้ต้องรีบเก็บค่ะ ลูกที่สองตามมา โอ้ยมัน มันกรอบมากเลยค่ะ เวลาเราหักเด็ดแล้วคือก็โป๊ะเลยอ่ะ อ่า โอ้ย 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 มือเดียวแทบจะไม่ไหว ลูกถัดไป ลูกนี้ โอ้ยเธอ โอ้ย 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 ใหญ่มาก ใหญ่จริงๆ ใหญ่กว่านี้มีอีกไหมคะ โอ้ย วางมุมไหน วางมุมไหน โอ้ย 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 ตะกร้าเล็กไปอีกแล้วค่ะ สดไม่สด ดูน้ำยางลายหยดติ๋ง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 เลยค่ะ อ่า ยางของต้นมะละกอนะคะ ใครที่เป็นหูดเป็นอะไรสามารถเอาไปแต้มได้นะคะ แต้มวันสองวัน หูดก็จะ เอ่อ หลุดออกมาได้นะคะ วรุตาเคยทำแล้วก็ได้ผลจริงๆเลยค่ะ โอ้ยหิ้วแทบไม่ไหวเลยค่ะ แค่สามลูกแบบเนี้ย ก็หนักสุดๆ โอ้ย ขอวางก่อนค่ะ หนักหิ้วไม่ไหวเธอ เธอมันหนักจริงๆเลย อุ้ย ต้นนี้ก็สุก ลูกอาลูอาลา ลูกเล็ก แต่อร่อยมากๆเลยนะคะ สุกแล้วลูกนี้สุก ลูกนี้ก็ต้องเก็บ ส่วนลูกนี้อุ้ยเธอ ใหญ่กว่าเพื่อนเลย แต่ยังไม่สุก เราก็เก็บลูกสุกๆ ที่เขาให้เราก่อนค่ะ ลูกแรกผ่านไป ลูกแบบนี้นะคะ ทิ้งไว้ประมาณสักสองสามวันก็จะได้กินมะละกอหอมหอมหวานหวานอร่อยแล้วค่ะ ล้นอีกแล้ว จะมาเก็บมะละกอดิบแต่ทำไมได้มะละกอสุกเต็มตะกร้าแล้วทำไงดี ลูกนี้ก็เก็บด้วย ไม่อย่างนั้นเขาก็จะเสียใจมาทั้งทีไม่ดูแลไม่เอาเขาไปด้วยเขาก็จะเศร้าใจเห็นเขาไม่มีค่ามีค่าจ้าวรุตาเอาไปด้วย แต่ตอนนี้มีปัญหาว่าเราจะวางมุมไหนอะยังมีที่ให้สำหรับเธอ อย่างนั้นก็ไปด้วยกันเลยจ้า เต็ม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  มาดูมุมนี้กันอีกสักหน่อย มีลูกไหนสุกบ้าง อุ้ยลูกนี้ก็เริ่มจะเหลือง แต่ก็ยังเหลืองไม่แบบเต็มที่ ทิ้งไว้ก่อนดีกว่าค่ะ ส่วนต้นนี้ลูกนี้เขาก็โอเคนะคะ แต่ว่าทิ้งไว้ดีกว่าค่ะ เดี๋ยวค่อยมาเก็บต้นนี้ ต้นนี้วางเอาไว้ก่อน ส่วนสองต้นนี้ ก็ต้องรอเขาค่ะ เพราะว่าลูกเขายังเล็ก มาดูต้นนี้กันบ้าง เป็นอย่างไรบ้างเอ่ย อืม ก็ยังต้องรอนิดหนึ่งนะคะ คือยังเป็นเหลืองๆอยู่นิดนึง ช่วงนี้นะคะ แดดไม่ค่อยมี ฝนตกเยอะ แล้วฝนตกเยอะๆแบบนี้ คือมะละกอเขาจะไม่ค่อยชอบ เพราะว่ารากเขาจะเน่า พอเน่าแล้วเขาก็จะตาย ตายจากไปเราก็ไม่มีกินเลยค่ะ ต้นนี้เก็บเอาไว้ก่อนค่ะ นี่คือมุมอ้อย ปลูกอ้อยเอาไว้ เป็นอ้อยแบบอ้อย อ้อยแทะนะคะ ไม่ใช่อ้อยหนี ก็ไม่รู้ว่าเขาจะโตยังไง ก็คอยลุ้นด้วยกันนะคะ เป็นอ้อยที่ได้มาจากงานทอดกฐิน ก็เลยมาปลูกเอาไว้ เผื่อว่าเราจะได้มีโอกาสนำอ้อยของเราไปช่วยงานทอดกฐินในปีหน้า ยังไงก็มาลุ้นกันด้วยกันนะคะ มะม่วงที่ปลูกเอาไว้ ไม่รู้ว่าเขาจะเป็นอย่างไร มะม่วงนี้นะคะ เป็นมะม่วงที่เราซื้อมากินแล้วเราก็เฟี้ยงทิ้งแล้วเขาก็โต พอโตเสร็จแล้วเราก็เอามาขยายพันธุ์ปลูกไว้เป็นแบบนี้ ก็หวังไว้ว่าสักวันหนึ่งเขาจะโต เขาจะโต เมื่อโตแล้วเขาคงจะมีลูกให้เราได้รับประทาน ต้นนี้จะเป็นต้นที่วรุตาเอาไปทำส้มตำตลอด วันนี้จะเอาเลือกลูกไหนดีเนาะ ลูกนี้ดีกว่า อุ้ยแล้วลูกนี้ไปโดนอะไรเนี่ย อุ้ยเขาโดนอะไรคะเนี่ย จะเน่าไหมอะ ถ้าเน่าวรุตาจะได้เก็บก่อน เนี่ยไม่รู้เขาโดนอะไร เก็บเลยดีกว่า ลูกนี้ อุ้ยลูกนู้นก็โดน นี่ค่ะ ลูกนี้ลูกเล็ก ลูกนี้ลูกใหญ่ โอ้ยเก็บดีกว่า ไม่ค่อยไว้วางใจอะไรเลยค่ะตอนนี้ อะไรที่แบบ เขาเจอแบบนี้แล้วยิ่งช่วงหน้าฝนแบบนี้ด้วย เอาไปตำส้มตำเลยดีกว่า ล้นน่ะ ล้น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  วันนี้เก็บแค่นี้พอ มันล้นตะกร้าแล้วค่ะ ไปต่อไม่ไหว หิ้วไม่ไหว ยัดลงก็ไม่ได้ แล้วจะหิ้วอย่างไร ยังไงก็ต้องไป ไปส่งอีกรอบแล้วค่ะ คราวนี้ส่งไปให้เพื่อน เอาสามีหิ้วดีๆ ดินฟ้าอากาศฝนฟ้าก็ตก เราก็ไม่ยอมแพ้เพราะความตั้งใจอยากจะให้เพื่อนได้ชิมมะละกอของเราค่ะ ถึงแล้วค่ะ ไปรษณีย์ปากช่อง ไปรษณีย์ไทย ชุดนี้เลยค่ะ เก็บสดๆในวันนี้ ของเตรียมส่งแล้วค่ะ เรียบร้อยเสร็จไปอีกหนึ่งค่ะ ก็สำหรับผลไม้ในสวนของเราที่แบ่งปันให้กับเพื่อนๆได้กินกันนะคะ วันนี้พาสามีมาทานข้าวนอกบ้านค่ะ เราจะมาที่ร้านนี้ ร้านนี้เราไม่เคยมา เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าร้านนี้นั่นคือร้านอะไร เรามาร้านนี้ค่ะ โคราชบ้านเองนะคะ เปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดนาฬิกาจนถึง ยี่สิบสามนาฬิกา แล้วเมนูดูนี่เขาแปะป้ายไว้ให้เราดูข้างหน้า มีอาหารรสเด็ดทั้งนั้นเลยค่ะ ไปค่ะสามีเข้าไปเลย บรรยากาศเป็นยังไงครั้งแรก บรรยากาศโคราชบ้านเองค่ะ ร้านอาหาร วันนี้บรรยากาศค่อนข้างฝนที่จะตก มุมนี้จะเป็นมุมร้านขายไอศกรีมนะคะ เมื่อทานอาหารเรียบร้อยแล้วเราก็จะมามุมนี้ก็เรียกว่าบาร์ติมค่ะ บาร์ไอศกรีมเขาใหญ่ มุมทางด้านนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ ใครอยากจะมาวรุตาแนะนำเลยนะคะ ร้านนี้ถือว่าโอเคเลยค่ะ ร้านโคราชบ้านเองค่ะ หนึ่งทุ่มก็จะมีเพลงมาให้เราได้ฟังกันด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่เคยมาลองดูนะคะ ตอนนี้วรุตาอยู่ชั้นสอง สภาพบรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้เลย ชั้นสองก็จะมีโต๊ะให้เราได้นั่งกินกันแบบนี้เลยค่ะ ใครยังไม่เคยมารีบมากันนะคะ โคราชบ้านเอง บรรยากาศในร้านก็ถือว่าโอเคเลยนะคะ ตอนนี้ก็มีสิ่งหนึ่งที่วรุตารอคอยนั่นก็คืออาหาร อาหารของเขาจะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวมาลุ้นด้วยกัน เมนูแรกมาแล้วค่ะ นั่นก็คือต้มยำซีฟู้ดน้ำใส อร่อยไหม ชัด สามีบอกว่าเผ็ดนิดหนึ่งค่ะ อร่อย เมนูที่สองมาแล้วค่ะ ปลากระพงทอดน้ำปลา อืม น่าทานจริงๆเลยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ Wie schmeckt der denn?
อร่อยอร่อย
อร่อย อร่อย สามีบอกว่าอร่อย อร่อยค่ะ ถึงตาวารุตามั่งจะอร่อยไหม อืม รสชาติอร่อยดีทีเดียวเลยค่ะ เกลี้ยง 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 เกลี้ยงหมดทุกอย่างเลยค่ะ ร้านนี้น่าจะมีซ้ำสองค่ะ อ่ะ
สวัสดีค่ะ พอดีทางร้านโคราชบ้านเองมีดนตรีสดตอนหนึ่งทุ่มนะคะ ถึงสี่ทุ่มเลยค่ะ
อืม เปิดทุกวันไหม
เปิดทุกวันค่ะ
เปิดตั้งแต่ตอนกี่โมงจนถึงกี่โมงเอ่ย
เปิดตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเช้าถึงห้าทุ่มค่ะ
และมีอาหารเมนูเด็ดๆที่ลูกค้ามาแล้วจะต้องสั่งหรือมาใหม่คือสั่งแล้วก็จะติดใจมีอะไรบ้างเอ่ย
มีแกงรันจวนค่ะ ปีกไก่ทอดมะแขวนแล้วก็ปลากระพงสองฝั่งโขงค่ะ
อุ้ย เอาเหรอ แล้วลูกค้าที่มาแล้วมีการตอบรับอย่างไรบ้างคะ เมื่อมาที่ร้านโคราชบ้าน
เขาบอก ส่วนใหญ่บอกอาหารอร่อยค่ะ พนักงานบริการดีค่ะ
อู้แสดงว่าที่มาส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกค้าขาประจำ
ลูกค้าที่ดูจากรีวิวก็มีค่ะ ขาประจำก็มีค่ะ ขอเชิญทุกท่านเลยนะคะ
อ๋อ
ต่อไปพวกเราสองคนจะบริการให้เต็มที่เลยค่ะลูกค้า
มาใหม่นะคะ
และเดี๋ยวหนูจะ ดูแลลูกค้าเป็นพิเศษอย่างดีเลย
อุ้ยน่ารักจำมาไว้นะคะ เพราะว่า record เรียบร้อยแล
ได้ขอบ้คุณค่ะ
ว จ้า สองสาวนู่นนี่ค่ะเดี๋ยวเจอกัน
มาหนูทำให้ค่ะ
เอาใหม่เอาใหม่
จะรอใช่ไหม
เจอรอเลยค่ะ
ว้าว เดี๋ยวพี่จะมาแล้วอยู่รอ ถ้าไม่เห็นเมื่อไหร่จะโดนปรับนะ
โอเคเลย
เอ้ยจ้า
ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า
จ้า มีต้นตะลิงปลิงอยู่หน้าห้องน้ำค่ะ สูงชะลูกไปถึงนู่นเลย บรรยากาศร้านโคราชบ้านเองค่ะ อิ่มแล้วกลับบ้านกันค่ะ